ครับคลิปนี้จะพากย์แต่เสียงนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถกระบะนะครับคันยักษ์นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็น เอ็ม จี Extender นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ ซี นะครับเกรด D นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับราคาพิเศษนะครับราคาเดิมอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คงเหลือราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับของแถมจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับขึ้นเขาสบายนะเพราะว่าตัวนี้แรงบิดค่อนข้างดีแรงม้าสูงนะครับประหยัดน้ำมันนะครับให้แรงบิดในรอบต่ำมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับด้านหน้ารถจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับจะมี Daytime ให้ด้วยนะครับกระจังหน้าแบบใหม่ล้อลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับด้านหน้านะครับโช้คมีขนาดใหญ่นะครับ MacPherson strut นะครับเป็นอิสระนะครับด้านหน้าบันไดข้างนะครับกระจกข้างเป็นแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับคันนี้นะครับได้ของแถมจัดเต็มนะครับนี่ครับมี roll bar กระบะ liner นะครับขัดเคลือบสีกันสนิมนะครับด้านท้ายมีกันชนให้อยู่แล้วนะครับโช้คอัพด้านหลังนะครับแหนบจะอยู่เหนือเพลานะครับสำหรับตัวโช้คอัพคันนี้นี่ครับสัญลักษณ์ตัว Extender มีกล้องหลังให้แล้วนะครับกระบะ liner นะครับตัว roll bar มีให้ด้วยนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมให้ครบหมดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับคันนี้เป็นรถกระบะนะครับเป็นแคปนะครับแต่ได้ดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับการต่อภาษีค่อนข้างถูกนะครับภายในนะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับ Open Cab นะครับมีเบาะแคปให้นะครับข้างในจะเป็นเบาะผ้านะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นี่ครับเบรกมือธรรมดาเป็นแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้แอร์นะครับทุกอย่างนะครับรถผมว่าคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับหน้าจอเป็นแบบอนาล็อกนะครับนี่ครับ multifunction นะครับมีออปชันต่างๆมีไว้ให้นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับและมีระบบตัว Traction Control ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นแคปนะแต่มีตัวกันลื่นไถลด้วยครับได้ออโต้นะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับใครสนใจนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับส่วนลดพิเศษนะครับทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับได้แคปออโต้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ